ตื่นยังวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มาพ้อกับบ่าวโอ่งอีกแล้วนะครับ มื้อนี้บ่าวโอ่งมา พามาเบิงสุ่มไก่สายเลือดเงินล้านครับ ของเสี่ยหนูครับ ชื่อซุ้มทันได้ตั้งอยู่ครับ นี่ครับ ไก่ประมาณ 100 กว่าตัวครับ ไก่ตื่นครับ ไก่ตื่น อันนี้พ่อพันธุ์ครับ เจ้าตาหวานครับ พม่าตีไทยครับ นี่ อันนี้ขังขุนครับ อันนี้ไก่หนุ่มแซมนะครับผม แซมหนุ่มครับ ทายครับ ขนโลนครับ ถือขน มีแต่โตงามพี่น้อง ตื่น ไก่ตื่น ไก่ตื่น นี่ครับ เจ้าหงส์หยกครับ ไก่หลุดท้ายกันครับ ไก่แม่กำลังฟักครับ กำลังแหมบ กำลังแหมบ นี่ไก่หนุ่มครับ ขุนกำลังเป็นบ่าวครับ มีแต่รอยงามๆพี่น้อง เดี๋ยวมันเต็มนุ่มเดี๋ยวยิ้ม พามาเบิ่งอีกเทียนึงนะครับ กำลังหน่อยๆครับ กำลังจะเป็นบ่าวนะครับ